สวัสดีครับตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้นะ
<laughs> ใช่ใช่จริงๆสบายใจกว่า
คะเกมที่จะเป็นรางรถไฟที่
ค่ะค่ะ
รอนาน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  อันดับแรกเราก็ต้องขึ้นรถไฟก่อนอ่ะเดี๋ยวเพื่อน
อ๋อใบราคาประเมินนี่ต้องไปทำที่ที่ดินนะคะต้องเป็นวันจันทร์หรือไปอะค่ะ
อ่ะฮะ แล้วกด จุ๊บ
เพราะว่าราคาประเมินของที่ดินมันจะต้องขอจากที่ดินนะคะ
เข้ามาไหมเพื่อน ไม่เข้ามาเนาะไม่เข้ามา เราก็จะขึ้นไป
อ๋อพี่ครับ
ไปได้หรือยัง
ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมแจ้งลูกค้าไปครับครับพี่
ไปได้ไหม ไปไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน
ค่ะค่ะ
อ๋อถ้าเป็นเช่าซื้อพี่ก็จ่ายหนึ่งจุดห้า
ค่ะก็เดี๋ยว หนูขอเรื่องราคาเขาก่อนถ้าเกิดเขาโอเคก็เดี๋ยวหนูอะไปดู
เปอร์เซ็นต์ของราคาขาย
โอ้ไปได้แล้วนะทุกคน
เอ่อไปขอราคาประเมินให้แต่ว่าตัว
ครับ แต่ว่าอีกหนึ่ง
ดีไหม
ตัว
คือ
อีก
ตัว
ตอนนี้
อีก
ที่จะ
ใส่ไม่
อีก
ต้อง
พันได้
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ที่ว่าจะต้องใช้อะ
ต้องเอา
ก็ตอนโอนเมื่ออีกห้าปี
เวลาเขาอะมันต้องใช้เอกสาร
นี่ค่ะ
ที่เขาโอนอีกรอบหนึ่งครับ
เจ้าของ ซึ่งมันจะต้องทำ
เอามา
มันจะ
สัญญา
ใกล้ๆ
เป็น
จะซื้อ
ปาก
ครบ 3 เปอร์เซ็นต์
จะขาย
คุณได้ยินใช่ไหมคะ
ให้ให้
ใช่ครับถ้าเกิด
ค่ะ
ได้ยินชัดเลย
เขาจะโอนอีกรอบหนึ่งถ้าโอนเสร็จ
ดูราคาประเมิน
โอ๊ยโอ๊ย
ก็จ่ายอีกหนึ่งจุดห้าคือครึ่งหนึ่งอะ
ก่อนใช่ไหม
คือตอนนี้
ครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าถ้า
มันก็จะช้าหน่อย
ครึ่งหนึ่งก่อน
เป็นที่ดินเปล่าอะมัน
เดี๋ยวทับทิมตัดไป
มันไม่ได้
แล้วถ้าเขา
ตอน
มันจะ
ผู้ซื้อเลย
อุ้ย
มัน
ก็เป็น 3 เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมครับ
มี
เขา
ราง
ก็
เขาจะ
รถไฟ
แต่มันอยู่ใน
ทำได้
ใส่ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ช่วงสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดซื้อเลยในช่วงนี้ครับที่มันไม่เกิน
เดี๋ยวไปเจอกัน
ได้
สาม
เลย
ได้ค่ะ
ปี
นะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับ พูดอะไรมันก็ราคาเดียวกันน่ะราคาซื้อกับราคาขายอะก็ขึ้นอยู่แล้วลูกค้า
ตอนนี้ก็มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ลูกค้าพูดว่าไง
ก็คือสักพักหนึ่งของทับทิมก็คือแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็สามนาทีเปอร์เซ็นต์ก็สามนาที ก็คือไปพูดกับเขาอยู่ว่าตั้งราคาขายเท่ากัน
ก็คือทับทิมเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้แล้ว อีกแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมาถ่ายมันยาวมากมันน่าจะนานเดี๋ยวตัดไป
จะซื้อสดหรือว่าผ่อนก็ตั้งเท่ากัน
ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอีกสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้น ก็ถ้าอย่างนั้นก็ง่าย
ก็คือแบบเราก็กำลังวนอยู่เลย โอ้ นาน
ค่ะ
นานผ่านมาเส้นทางยาวนานนานนานเดี๋ยวตัดเลยนะคะตัดตรงนี้ออกแล้วเราก็จะไปเจอกัน
ค่ะ
อีกตรงหนึ่งนะคะ
ค่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ
คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมันมันจะผูกมัดที่ไม่ให้เจ้าของทำทำอะไร
ทุกคนคะ คนนี้มันเกรียนไม่ยอมลุกจากรถไฟ
ทำอะไรกับที่ดินค่ะ
เห็นไหมรถไฟคนอื่นช้าหมดเลย
ไม่ขายก็ได้ไม่ขายก็ต้องคืนทั้งหมด
ช้าก็ช้าไปสิ
<laughs> อ๋อเข้าใจค่ะเขาหมายถึง
ใช่ ช้าก็ช้าติดก็ติด
ไม่ อ่าไม่ขายค่ะ
ยังไงล่ะ ก็ไปนั่งสองคนเธอนั่งคนเดียวรอไป
เดี๋ยวจะมีปัญหาเนาะ
อย่ามาดูถูกกันนะ
ค่ะ
ฉันนั่งรถไฟใหญ่กว่าเธออีกด้วยซ้ำ
ได้ เอาเอาที่เราสบายใจดีกว่าพี่เพราะว่าราคา ราคา
เฮ้ย โอ้ย
ค่ะเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวหนูวิ่งเรื่องอันเนี้ยให้
คนนี้โอ้ยทุกคนอุตส่าห์รอมานาน
ฝนเข้าใจค่ะพี่
อีกแล้ว
<laughs> คือถ้าเป็นฝนฝนก็จะผ่านธนาคารแต่คือมันเหมือนกับเป็น
ต้องไปเริ่มใหม่ โอ้ ย ต้องไปเริ่มใหม่ ไม่
ใช่ค่ะ
อยากจะเจอคนสองคนนั้นเลยวิ่งขึ้นไปได้ไหม
ค่ะ
วิ่งไปตามทางรถไฟ
ค่ะใช่
ก็ได้อยู่นะ ใช้เวลานาน
จะทำยังไงเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลังอีก
ไม่เอาละ
เดี๋ยว
ทุกคนค่ะเรา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีปัญหาแทน
ตกซ้ำสองแล้วนะคะ
จริงๆฝนก็อยากให้ลูกค้ากู้เลยนะคะ
ก็คือเมื่อกี้ทับทิมแบบไปใกล้ถึงแล้วแล้วมันก็ตกอีก
เออ ค่ะ
ฉันไม่ยอมไป ฉันจะไม่ยอมไป
ดีแล้วพี่เราเอาสบายใจค่ะเพราะว่าถ้า
ว่าไง ไป 4-5 คนไม่ใช่ว่าฉันจะหยุดให้นะ
ถ้าเป็นเราถ้าเป็นฝนฝนก็อยากผ่านธนาคาร แต่ว่า
ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทับทิม ก็ กำลังมาตรงนี้
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนตามเรามาด้วยนะคะ ขอโทษนะคะที่ถ่ายลืมถ่าย ตายแล้วตายแล้วรถไฟขบวนนั้น หยุดการทางและตกลงไปและก็ไปเริ่มใหม่ ดีแหละ จะได้ไม่ต้องมาขวางหน้า เราก็มาถึงจุด กว่าจะมาถึงได้ต้องไปต่อรถไฟยาวแค่ไหนนะรู้ไหม ไม่รู้ ตอนนี้ทับทิมใส่หูฟังอยู่นะคะ ก็คือคนก็จะได้ยินเสียงทับทิมชัดใช่ไหมคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินเนาะ หรือว่าถ้าเสียงทับทิมดังไปก็ขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าจะเบาเสียงให้ทับทิมก็ได้นะคะ ทับทิมพูดเท่าเดิมทับทิมไม่มีกรีดการ์ดหรอก ปกติตอนเวลาทับทิมตกใจใช่ไหมคะ ทับทิมก็จะ <gasps> แบบเนี้ย ไม่รู้อะทับทิมไม่ชอบกรีดไม่รู้อะทำไม ปกติทับทิมกลัวมาแยงสาบกับมาแยงมุมและก็ จิ้งจก แต่ทับทิมเป็นคนไม่ตกใจไงทับทิมก็จะ <gasps> แบบนี้เลย แบบ <gasps> แบบเนี้ย <laughs> คนคงเข้าใจใช่ไหมคะ ตอนนี้ทับทิมก็ถอดเคส โทรศัพท์ ทับทิมมีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง Oppo มี iPad 2 เครื่อง iPad ใหญ่กับ iPad เล็กชอบเรียกแบบนี้เพราะมันจะมีอันใหญ่กับอันเล็ก แล้วก็ทับทิมก็จะมีโทรศัพท์ปุ่มกด โทรศัพท์อันเล็ก แล้วโทรศัพท์ Oppo ทับทิมมีโทรศัพท์ 3 เครื่อง iPad 1 เอ้ย iPad 2 เครื่อง แต่ว่ายืมทุกคนทั้งนั้น ที่เป็นของทับทิมจริงๆก็คือโทรศัพท์ Oppo
ถ้าพี่เอาสเต็กปลาทอดหรือปลาอกดุ
กับ เอาสเต็กปลาทอดค่ะ แม่สั่งอาหารให้นะทุกคน เอาสเต็กปลาทอด ทับทิมชอบอะไร แล้วก็ใส่กับซอสมะเขือเทศ ใช่ ชอบกิน โอ้เวียนหัวไหมคะทุกคน มันแบบเวียนหัวเดี๋ยวทับทิมตัดไปก่อนนะคะ อ๋อขอโทษค่ะลืมตัด ตอนนี้ก็ตัดไปสักพักแล้วนะคะ น่าจะรอเป็นชั่วโมงหรือว่านาทีเลยค่ะ แบบโอ้นานจัง
ถึงได้ให้ค่า
เดี๋ยวอีกไกล โอ้โห ถ้ามาตกตรงนี้นะทับทิมร้องไห้เลยนะคะทุกคน ดูสิกว่ามันจะมาถึงเด้อ เดี๋ยวไป ถ้ามาตกตรงนี้เนี่ยทับทิมร้องไห้เลยนะ ทับทิมจะไม่ยอมเลยนะคะ ทับทิมจะตาย เอ้ย ทับทิมจะไต่ไปตามรางรถไฟ ทับทิมจะไม่ยอมแพ้ อีกนาน คงรออีกชาติหนึ่ง เดี๋ยวทับทิมตัดตอนนี้ไปนะคะ 3 2 1 ทุกคนค่ะใกล้ถึงแล้วนะคะทับทิมตัด เมื่อกี้ยังมีรูปคนอยู่เลยอะ เดี๋ยวให้ดูใหม่ ไหนไหน นี่เห็นขาไหมคะ ชุดนั่นไงนั่นไง ออกแล้ว แต่ก็คือมันไกลเกินไป ทับทิมรอมาตั้งนาน เมื่อกี้ทับทิมตัดไปนะคะ ท่านผู้ชมก็คือตัดได้ตอนถ่ายคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็แค่กดไปที่วิดีโอ แล้วมันก็จะมีแบบหยุดกับเปิด ทุกคนก็กดหยุด แล้วพอจะพูดนะคะ ก็กดเปิด มันก็จะได้แล้วนะคะ น่าจะใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะตกแล้ว <sighs> ขอตัดไปอีกนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้ทับทิมใส่หูฟังสีอะไรเอ่ย หูฟังสีขาวกับสายสีชมพูสุดแสนจะน่ารัก ก็คือตอนนี้นะคะ สายมันพังนะคะ มันพัน ไม่ใช่พัง พัน พังกับพังไม่เหมือนกัน พังก็คือมันขาดแล้ว โอ้ไม่นะมันขาดแล้ว กับพัน พันก็คือไม่นะฉันเอาสายมันออกจากกันไม่ได้ ใช่ค่ะ นั่นแหละคือพัน 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 ทับทิมมีเงิน 10,000ไม่ ทับทิมมีเงิน 20,000ไม่ ทับทิมมีเงิน5 บาทถูก ใช่ค่ะทับทิมมีเงินเก็บอยู่ในบ้าน5 บาท แน่นอน ทุกคนไม่กล้ามาขโมยบ้านทับทิมหรอก บ้านทับทิมไม่มีเงินสักคน ฮ่า ทับทิมอยากจะร้องไห้ ร้อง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 ไห้ เออ ทุกคนมันรอนานเดี๋ยวทับทิมตัดไปอีกรอบ ทุกคนรู้ไหมคะว่าก่อนที่ทับทิมจะมาเล่นเกมนี้เนี่ยค่ะ ทับทิมเคยมาแล้วนะคะ ทับทิมมาสำรวจว่ามีอะไรบ้างและทับทิมค่อยมาถ่ายคลิปที่หลัง ไม่งั้นถ้าทุกคนมาลุ้นพร้อมกันเนี่ย ทุกคนก็จะไม่รู้สิคะว่านี่เกมอะไร นี่เกมรางรถไฟค่ะ จะให้ทุกคนเข้าไปตีปากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นด่านจบนะคะ มันดีมากเลยค่ะ ไม่ได้ดีเพราะเข้าปากเลยค่ะ มันดีเพราะมันรอนานไป สามารถไปทำอย่างอื่นได้ หรือว่าไปนั่งกินข้าว มันรอช่างนานเหลือเกิน ทุกคน คิดว่าทับทิมพูดมากใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ทับทิมเป็นคนพูดมาก ทับทิมไม่ได้ฝึกนะคะว่าทับทิมจะพูดคนเดียว ทับทิมก็แค่พูดไปเรื่อยเปื่อย พูดไป พูดกับตัวเอง พูดกับคนอื่น ปกติ ทับทิมไม่ได้ฝึกนะคะว่าพูด คนเดียว ทับทิมชอบไปอันนั้นชอบพูดกับตุ๊กตา ทับทิมก็เลยชินกับการพูดคนเดียว เนี่ยแหละค่ะ ทับทิมก็ ชอบพูดกับโทรศัพท์ ใช่ค่ะ มันรอนาน ทุกคนเห็นทางตอนแบบนี้นะคะ น่าจะ ใกล้แล้วนะคะ เราต้องรออีกนานแค่ไหนนั่งไงปากผู้หญิง น่ากลัวจัง นี่ไงเขากำลังจะกินเราเข้าไป ยำยำยำ ไม่น่าจะเป็นยังไงต่อต้องไปรุ้นดู นั่นไง เข้ามาในปากเขาก็จะเจอกับเส้นชัยสู่ทางออก ผู้หญิงคนนี้เมื่อไหร่จะลุกคะทุกคน เขาจะรอให้ทับทิมตกก่อนเหรอ ได้ ทับทิมไม่ยอมตกกับเขาหรอก โธ่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้ยมันกระโดดไม่ได้ค่ะทุกคนเอาใหม่เอ้ยจะ กันนั่น มันไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่นะทับทิมจะไปได้คนเดียวไม่ได้นะ ค่ะ พอเราไปตรงนี้เราจะมาจุดเริ่มต้นค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ โอ้ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ โอ้ย ติดปาก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ